ไปต่อไม่ได้ก็พูดแบบลูกผู้ชาย แพ้ก็คือแพ้ยุตินะครับ ต้องกราบขอบคุณเจ้าของที่ที่ท่านเมตตามาโดยตลอด ท่านน่ารักมากนะครับ เจ้าของที่ขอให้เจ้าของที่นะครับ ครอบครัวจงเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ เจ้าของที่ดินผืนนี้นะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกๆคน ผมมีห้องแอร์อย่างดีนะครับ เอาวางไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวพี่พิจารณา เดี๋ยวพี่เอาขึ้นรถนะ โต๊ะเก้าอี้นะครับ โต๊ะเก้าอี้สวยๆ ใครอยากได้มาติดต่อซื้อกับผมได้เลยนะครับ ขายนะครับ โต๊ะเก้าอี้มากมายนะครับ อุปกรณ์เครื่องเสียง ลำโพงหลายชุดครับ เครื่องเสียงลำโพงหลายชุดนะครับ แต่หรือว่าใครอยากได้โครงสร้าง อยากได้ร้านเลย อยากมาทำเป็นร้านหมูกระทะ อยากมาทำเป็นร้านแจ่วฮ้อน ร้านทะเลเผา หรือร้านอาหาร ร้านเหล้า ผับบาร์ หรือธุรกิจต่างๆ ก็ติดต่อผมได้ ยินดีเจรจา วันนี้ผมมาแจ้งประกาศให้ทุกๆคนทราบ ชาวอุบลทราบครับ วันนี้ผมแพ้ครับ ปิดตัวลงแล้วนะครับ ปิดตัวลงแล้ว จอนนี่แซบเดินทางมาเกือบ 3 ปี เดินทางมาเกือบ 3 ปี ผมปิดตัวลง วันนี้ผมแพ้ เจ็บตัว ยอมแพ้แล้วครับ แล้วจะกลับไปทบทวนตัวเอง ไปวางแผนใหม่ ไว้ค่อยขึ้นมาสู้ใหม่ ไว้ค่อยมาต่อสู้ใหม่ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ผม ขอบคุณทุกกำลังใจบนเส้นทาง 2 ปีกว่า บนตำนานร้านจอนนี่แซบอุบลราชธานี วันหนึ่ง ผมจะกลับมา สักวัน ผมจะกลับมาครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ แพ้ก็คือแพ้ครับ ลูกผู้ชายนะครับ ค่อยวางแผนมาสู้ใหม่ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ สวัสดีครับ